ได้ได้โจทย์จาก รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมมาครับว่าเราเราอยากทำงานที่ให้กำลังใจเกี่ยวกับ แพทย์พยาบาลทีมอสมอะไรที่เป็นด่านหน้าที่คอยแบบโปรเทคเราจากโควิดอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลย เราคิดว่า วางแผนว่าจะให้มันลิงก์กับตัวงาน street art ยังไงดีอะไรเงี้ยก็เลยคิดเป็นตัว character ขึ้นมาเออก็แบบ ตัวโจทย์มันก็จะน่าจะเป็น เรา create ให้เป็นแบบเหมือนแบบซูเปอร์ฮีโร่อะไรเงี้ยครับเออก็มีทั้ง ผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ย เออก็แบบเหมือน มีพลังมีอำนาจมีลำแสงอะไรมา ทำลายตัวเชื้อโรคนี้อ่าตัวไวรัสแล้วก็ ก็จะมี ช่วงบล็อกข้างล่างเอ่อก็เป็นตัวที่ถูกทำลายแล้วก็ถูกกักเอาไว้อะไรเงี้ยก็เหมือนกับเราก็พูดถึงแบบเรื่องของการ สร้าง safe zone แต่ทีนี้ก็ ด้วยความที่ตัวบริบทของพื้นที่มันเกี่ยวพันกับ เรายังเรายังต้องใช้ชีวิตกันแบบรักษาระยะห่างกันอยู่ ซึ่ง message นี้อยากจะส่งผ่านไปถึงแบบบุคลากรทางของมหาลัยแล้วก็นักศึกษาด้วย ว่าเราเราน่าจะยังยังคงใช้ชีวิตแบบ New Normal กันต่อไปสักระยะหนึ่ง ก็เลยก็เลยใช้ช่องว่างของตึก เป็นตัว บ่งบอกถึงระยะห่างที่เราน่าจะมีต่อกันครับแล้วก็ ว่าจัดวาง character ให้มันดูในใน composition ที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยครับทั้งสองฝั่ง ส่วน
เออ หลังจากที่ได้รับโจทย์มาค่ะอาจารย์ใช้เวลาในการทำ หาข้อมูลหรือทำสเก็ตงานอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลานาน
ที่เราที่ตอนตอนทำสเก็ตก็ นานครับใช้ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็ดูส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องแบบ element อะไรเงี้ยว่าจากช่อง ช่องหน้าต่างช่องที่เว้าเข้าไป มันสามารถแบบใส่ตัว character อะไรลงไปได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไงให้เส้นมันมันเชื่อมต่อกันน่าจะหนักไปทางตัว element มากกว่าแต่ส่วนส่วนส่วนจินตนาการพวกนี้ก็คือเรามีอยู่ในหัวอยู่แล้ว ว่าเออเราเราอยากจะสร้างแบบ ซูเปอร์ฮีโร่ ในรูปลักษณ์แบบใหม่ขึ้นมาเออก็ก็เลย จัดวางพวกนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ น่าจะ ประมาณสามสี่อาทิตย์ได้เกือบเดือนแหละครับเออแล้วก็ วางแผนไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็รอรอเอ่อ โอกาสที่จะได้ทำแต่ว่าในเวลาที่จะปฏิบัติงานจริงเนี่ยมันใช้เวลา มันมันต้องอยู่ใน กรอบเวลาที่อยู่ประมาณสี่วัน อ่าเพราะมันใช้เวลามากไม่ได้ ครับ
เอ่อพูดถึง
ก็ วันนี้ก็วันที่สี่แล้ววันสุดท้ายแล้ว คาดว่าน่าจะเสร็จนะ ถ้าฝนฟ้าไม่มีปัญหาซะก่อน
กับการใช้
ครับ คือเดิมเดิมทีอาคารนี้เป็นอาคารที่เก่ามากแล้ว แล้วเหมือนสีปูน สีปูนเดิมอ่ะจะออกเป็นสีเหลืองแบบอมครีมอะไรเงี้ย เราก็เลย พยายามใช้คู่สีโทนหนึ่งด้วยด้วยชุด ที่เรา inspire มาจากบุคลากรทางการแพทย์ก็จะออกเป็น มันออกขาวอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่นี้ผมเราก็ เราก็สร้างให้มันดูเป็นโทนน้ำเงินเป็นเทาอมฟ้านิดนึง เพื่อให้มันขับเน้นเรื่องอุณหภูมิสีขึ้นมา จะได้แตกต่างจากตัวสีพื้นของอาคารเดิม แล้วก็มันจะมีร่องรอยคราบอะไรพวกนี้คือเราเราตัดสินใจที่จะปล่อยทิ้งไว้ เพื่อให้มันเป็นการเปรียบเทียบเลย ระหว่างชุดเลยว่ามันมีมันมีความสะอาดมีความคลีนอยู่แต่ว่า พวกร่องรอย ผิวปูนที่มันดูเป็นคราบสกปรกอะไรเงี้ยก็จะเป็นตัว เนื้อหาที่มันทำให้มันคอนทราสต์กันได้ เราก็ไปเปรียบเทียบถึง ในส่วนในส่วนของเชื้อโรคอะไรต่างๆอุปสรรคช่วงวันแรกครับ วันแรกมีฝนตกพรำๆซึ่งแต่ก็โชคดีที่มันยังไม่ไม่ตกหนักมากช่วงนั้นก็ตะกุกตะกักนิดนึง แล้วก็ เอ่อ มันมีช่วงล่างรูป ช่วงล่างรูปด้วยความที่ตัวอาคารมันมี มีเหลี่ยมมีมิติที่ไม่ใช่เป็นผนังเรียบๆเนี่ยมันก็เลย เราอาจจะร่างลำบากนิดนึงในการเช็คสัดส่วนแล้วก็ดูเราต้องเลือกมุมมองที่ เฉพาะสำหรับคนที่ดูงานอยู่ข้างล่างเนี่ยอาจจะเลือกแบบได้ไม่กี่มุมซึ่งซึ่ง ก็ทำให้มันอาจจะไม่ตรงกับการวางแผนของสเก็ตตั้งแต่แรกเราก็เลยต้องใช้วิธีการแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปรับเปลี่ยน สัดส่วนอะไรกัน หน้างานซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้ช้า จริงๆร่างรูปนี่ใช้เวลาถึงสองวันเต็มๆเลยครับกว่าจะเริ่มเส้นเอาไลน์อะไรเงี้ย
ผลงานตอนนี้นี่ถือว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะอาจารย์
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ฮะแล้วเหลือเราเหลือแค่ ตัดเส้นแล้วก็รายละเอียด พวก ไฮไลท์พวก volume ต่างๆของเนี่ยปริมาตรตัวคนปริมาตรของตัว character เชื้อโรคต่างๆอะไรเงี้ยก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ คิดว่าโดยตอนนี้มันเป็นเทคนิคของสีสเปรย์แล้วมันก็อาจจะทำให้เร็วขึ้น
อาจารย์อยากฝากถึงอะไรเกี่ยวกับ
แพทย์และพยาบาล
แพทย์และพยาบาล
ให้กำลังใจ
อ๋อครับ ก็ฝากถึง ทั้งหมดเลยทั้ง แพทย์พยาบาลอสมที่เป็นด่านหน้าคอยปกป้องพวกเราก็ ก็ขอบคุณขอบคุณแทนประชาชน คนไทยทุกคนแล้วกันเออ ก็ผมก็รู้ก็รู้สึกประทับใจคือมันมัน เราผลงานทางด้านทางทางการแพทย์ของเรามัน เป็นมันเป็นที่เห็นได้ชัดเป็นที่ประจักษ์ต่อประชาคมโลกว่าเราสามารถที่จะต่อสู้ ต่อสู้กับ ภัยของ COVID สิบเก้า ได้จริงอะไรเงี้ยก็จะก็เห็นผลอันนี้ก็ต้องยอมรู้สึกว่าเรา ขอแสดงความเคารพผ่าน ความถนัดของเราในในการสร้างสรรค์งานศิลปะครับ